สวัสดีครับ ขอแนะนำตัวก่อนเลยแล้วกันนะครับ ผมมีชื่อว่าดาโต้ เป็นหุ่นยนต์ที่ถูกส่งมาจากศตวรรษที่ 21 ไม่ได้ถูกส่งมาจากกองขยะนะครับ ผมได้รับภารกิจให้มาเผยแพร่ข่าวสารเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ เป็นที่รู้กันดีว่าในปัจจุบันเทคโนโลยีได้เข้ามามีบทบาทต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์แทบจะทุกส่วน การนำเทคโนโลยีมาใช้เป็นเครื่องอำนวยความสะดวกแก่มนุษย์ได้มากเลยทีเดียวล่ะครับ คอมพิวเตอร์เป็นเพียงส่วนหนึ่งของเทคโนโลยีที่ถูกพัฒนามาเรื่อยๆ จากคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะมากลายเป็นแล็ปท็อปมากลายเป็นโน้ตบุ๊กแล้วก็มากลายเป็นสมาร์ทโฟนในปัจจุบัน ซึ่งเทคโนโลยีนี้ก็ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดพัฒนาเลยครับ และคอมพิวเตอร์ก็เป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้มนุษย์เกิดการพัฒนาก้าวหน้าไปอย่างไม่เคยหยุดนิ่ง จริงไหมล่ะครับ และเวลาต่อจากนี้ไปดาโต้จะพาทุกท่านไปพบกับการพัฒนาและการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีในโลกอนาคต พร้อมกันแล้วหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว ตามดาโต้มาเลยครับ เราทุกคนต่างรู้กันดีว่าโลกไม่เคยที่จะหยุดหมุน เช่นเดียวกับเทคโนโลยีที่ไม่เคยที่จะหยุดพัฒนา แม้ว่าโลกของเราจะใบใหญ่แค่ไหน หรือเราจะไกลกันแค่ไหน มนุษย์ก็สามารถย่อโลกให้มาอยู่ในกำมือของเราได้ ด้วยเทคโนโลยีนี่แหละครับ และในศตวรรษที่ 21 คอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีได้ถูกพัฒนาไปมากมายหลาย ๆ ด้าน มีทั้งด้านดีและด้านลบ เรามาดูด้านดีกันก่อนดีกว่าครับ ตามมาเลยครับ และด้านแรกที่ดาโต้จะพูดถึง นั่นก็คือการพัฒนาเครือข่ายคอมพิวเตอร์ โดยเฉพาะเครือข่ายอินเทอร์เน็ตที่เชื่อมโยงกันทั่วโลก ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางสังคม เกิดช่องทางการดำเนินธุรกิจ เช่น เกิดการทำธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์มากขึ้น เกิดการพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์มากขึ้น มนุษย์มีการผ่อนคลายด้วยการดูหนัง ฟังเพลง และด้านการบันเทิงต่างๆ รวมไปถึงเกมออนไลน์ที่มีความสมจริงมากยิ่งขึ้น ทำให้มนุษย์รู้สึกเหมือนเข้าไปอยู่ในโลกของเกมจริงๆ และเหมือนกับตัวเองได้ไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นจริงๆเลยล่ะครับ เทคโนโลยีที่โดดเด่นในด้านนี้ก็คือ Ubiquitous Technology Ubiquitous Technology คืออะไรก็คือ เป็นการทำให้เกิดสภาพแวดล้อมของการสื่อสารใหม่ และเป็นแนวโน้มของสังคมสารสนเทศ Ubiquitous เป็นภาษาละตินมีความหมายว่าอยู่ในทุกแห่ง หรือมีอยู่ทุกหนทุกแห่ง มาร์ค ไวเซอร์ แห่งศูนย์วิจัยพาโลอัลโตของบริษัทเซอร็อกประเทศสหรัฐอเมริกาได้ให้คำนิยาม Ubiquitous Computing ไว้ว่า เราสามารถเข้าถึงคอมพิวเตอร์ได้ทุกหนทุกแห่ง สภาพแวดล้อมที่สามารถใช้คอมพิวเตอร์เชื่อมต่อกับเครือข่ายไม่ว่าจะอยู่ในที่แห่งใด และจุดเด่นของ Ubiquitous ได้แก่ 1. การเชื่อมต่อกับเครือข่ายไม่ว่าผู้ใช้งานจะเคลื่อนย้ายไปยังสถานที่ต่างๆ ที่ใดทั่วโลก 2. การสร้างสภาพการใช้งาน โดยผู้ใช้ไม่รู้สึกว่ากำลังใช้คอมพิวเตอร์อยู่ 3. การให้บริการที่สามารถเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ต่างๆ ทั้งสถานที่อุปกรณ์ ปัจจัยทางกายภาพอื่นๆ และการพัฒนาเทคโนโลยีไปในด้านบวกด้านที่ 2 ก็คือ การพัฒนาให้คอมพิวเตอร์สามารถฟังและตอบเป็นภาษาพูดได้ อ่านตัวอักษรหรือลายมือเขียนได้ การแสดงผลของคอมพิวเตอร์ได้เสมือนจริง เป็นแบบ 3 มิติ เป็นแบบ 4 มิติ และการรับรู้ด้วยประสาทสัมผัสเสมือนว่าได้อยู่ในที่นั้นจริงๆ เราเรียกเทคโนโลยีนี้ว่าระบบปัญญาประดิษฐ์ ระบบปัญญาประดิษฐ์เป็นการพัฒนาคอมพิวเตอร์ให้มีความสามารถในการตอบสนองกับความต้องการของมนุษย์ได้ ให้มีพฤติกรรมเลียนแบบมนุษย์ มีความเข้าใจภาษามนุษย์ รับรู้และตอบสนองได้ด้วยการแสดงออกทางพฤติกรรมและภาษามนุษย์ โดยปัญญาประดิษฐ์ประกอบด้วยสาขาวิชาต่างๆ ได้แก่ 1. ภาษาธรรมชาติ 2. โครงข่ายประสาทเทียม 3. ระบบผู้เชี่ยวชาญ และ 4. ศาสตร์ด้านหุ่นยนต์ ภาษาธรรมชาติ ก็คือการประยุกต์ใช้ภาษาไทยบนคอมพิวเตอร์ เป็นการนำวิทยาการด้านวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ และเทคโนโลยีด้านการประมวลผลภาษา มาพัฒนาโปรแกรมประมวลผลภาษาไทยบนคอมพิวเตอร์ เพื่อให้ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประกอบด้วย การประมวลผลตัวอักษร การประมวลผลคำ การประมวลผลข้อความ และการประมวลผลภาพ ทำให้คอมพิวเตอร์มีความรู้ด้านภาษาศาสตร์ โครงข่ายประสาทเทียมคืออะไร ก็คือการสร้างคอมพิวเตอร์ที่จำลองวิธีการทำงานของสมองมนุษย์ หรือทำให้คอมพิวเตอร์รู้จักคิดและจดจำในแนวเดียวกับโครงข่ายประสาทของมนุษย์ เพื่อช่วยให้คอมพิวเตอร์สามารถฟังภาษามนุษย์ได้เข้าใจ อ่านออกและจดจำได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งอาจเรียกได้ว่าเป็นสมองกลนั่นเองครับ และการพัฒนาเทคโนโลยีในด้านบวกด้านที่ 3 นั่นก็คือ การพัฒนาระบบสารสนเทศ ฐานข้อมูล ฐานความรู้ เพื่อพัฒนาระบบผู้เชี่ยวชาญและการจัดการความรู้ ซึ่งเทคโนโลยีที่โดดเด่นในด้านนี้ได้แก่ Virtual Library หรือห้องสมุดเสมือน เป็นรูปแบบการให้บริการอีกช่องทางหนึ่งของห้องสมุดในปัจจุบัน โดยให้บริการผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ผู้ใช้สามารถสืบค้นข้อมูลและเข้าถึงข้อมูลที่มีอยู่ในห้องสมุดเสมือนได้ ข้อมูลที่ให้บริการจะอยู่ในรูปแบบของข้อมูลดิจิทัล ทำให้เปิดโอกาสในการเรียนรู้ เป็นแหล่งการเรียนรู้ตลอดเวลา สามารถเข้าสู่ข้อมูลที่ให้บริการได้จากทุกแห่ง บริการของ Virtual Library ได้แก่ บริการสืบค้นข้อมูลรายการทรัพยากรสารสนเทศ หรือ Online Public Access Catalog OPAC บริการฐานข้อมูลออนไลน์ บริการหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ บริการสื่ออิเล็กทรอนิกส์ บริการแนะนำสารสนเทศที่น่าสนใจ ต่อไปนี้ โดต้าไม่จำเป็นต้องเข้าห้องสมุดแล้วครับ แค่นั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ ก็ได้สารสนเทศที่มีความหมายและประสิทธิภาพแล้วล่ะครับ ในสังคมสารสนเทศนั้น เทคโนโลยีสารสนเทศมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก คนในสังคมมีการปรับตัวเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลง คนทุกระดับอายุ เกือบทุกอาชีพ มีความต้องการสารสนเทศอยู่ตลอดเวลา ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศทั้งทางตรงและทางอ้อม เทคโนโลยีที่มีการพัฒนาและเริ่มนำมาประยุกต์ใช้ ไม่ว่าจะเป็นระบบปัญญาประดิษฐ์ Ubiquitous การเรียนผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ รวมทั้งการบริหารประเทศ ก็ยังมีการตั้งโครงการรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์ พวกเราที่เป็นส่วนหนึ่งของสังคมสารสนเทศ จึงควรเตรียมความพร้อมในการปรับตัว และเพื่อให้สามารถนำเทคโนโลยีสารสนเทศ มาเป็นเครื่องมือช่วยในการอำนวยความสะดวกในการดำเนินชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาหาความรู้ การประกอบธุรกิจ การบริหารจัดการ การพักผ่อนและบันเทิง รวมทั้งการสร้างโอกาสใหม่ๆให้กับชีวิตของตนเองด้วยล่ะครับ และสำหรับวันนี้โดต้าขอลาทุกท่านกันไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในโลกอนาคตครับ สวัสดีครับ
Preview. Preview.